แหละ
เนาะ
พ่อสวัสดีครับ
โอ้ยมามาเรื่องนี้มาสองคนบ่
คุณพ่อสวัสดีครับอืม
มาสามคนกับจิกแกน
ครับ
ว่าแต่โค้ผันผันดิ
อืม อืม
บัดมาบัดเรื่องขึ้นที่สองมันบ่ผัน
อืม
เออมันมันบ่ผันเกี่ยวว่าสิได้เงินในข้ามมันทานสิบ่ผันเลย
อืม
บัดนี้บัดบัดบัดมันดอกมันดอกเห็นบ่งวดออกที่สี่นะ
อืม
เออมันมันดอกที่สี่
อืม
ผันมาผันมาจะชานฝาจะชี้ชี้แทน
อืม
บัดป้าจะสิตีไปเลยอย่างน้อว่าสิไปเลยศูนย์สี่บ่สี่ศูนย์บ่เฮ้ยใจได้ต้องคิดว่าเลย
อืม อืม
เออจะว่าคิดว่าแล้วกับเจ้าของกับสิบ่ซื้อดอก
อืม
ก็ก็สิบ่ซื้อมันมานอนคือที่สองมันบ่ผันมาได้สิ่งได้ของ
โอ้
เออเพราะว่าเจ้าของมันมีโชค
มันมีโศก
เออเจ้าของก็ว่าบ่มีโชคเฮ็ดไดก็สิบ่ซื้อ
เลขสี่ศูนย์นี่บ่
นี่ เออ
งวดนี้เนาะ
เออหมอ
งวดวันที่สองนี่บ่เฮ้ยจะได้
เออนั่นนั่นที่ที่ที่มันออกมานะ
โอ้งวดก่อนเอาเอา
ผ่านมาแล้ว
เอองวดมัน
อืมผ่านมา
เอาถึงงวดก่อนก่อนนี่
เอองวดก่อน
ก้าวคมเก่าคมหลังอยู่
อ๋อความเก่าความหลัง
เออเด่นเด่นเด่นนี่ว่าทวนหลัง
โอ้เราไต่เตือน
โอ
ที่ที่
ยาวตัวนี้
้
เออว่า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 ทวนกันข้างหลัง
เนาะ
ครับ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 
เออไต่เตือนด้วยเหรอ
ไตเติ้ลไตเติ้ลอ่ะ
เออ เออว่าว่านี่
งวดนี้พระท่านได้
อืม
เออ
พันพันทั้งสี่แล้วบาทนี่
งวดนี้บ่
อ่านี่งวด
เอางวดนี้เลย
เอองวดงวดงวด
งวดงวดวันที่สอง
ไป
งวดงวดนี่ได้งวดงวดมันเก่ามานะนั่นแล้ว
นี่เนาะ อืม
มันออกมาเนี่ยสองหมื่นสามหมื่น
อืม
บาทนี่พันทั้งสี่
ครับครับครับ
พันมาเนี่ยเนาะไอ้คนนอนนอกกับลูกสาวอันนี้ละผู้ผู้นั้นใจไปไม่ไม่นี่ละ
อืม อืมอืม
มันก็นอนทั้งที่
อืม
มันนอนนอนที่บ้านนี้ บ่แม่นนอนที่แท้เลยมันที่ของโค้ง
อ๋อนอน
อืม
เออนอนโค้งบ้านนี้บ้านนี้ก็ยิ่งแท่นก็นอนน้ำกันนี่ละ
โป่งๆเสียงเสียง
อืม
อืมอืมอืม
สองคนคงโค้งมาทั้งที่
อืม
บ้านนี้ก็ มาพัน พันแบบนี้มันสิเกี่ยวใส่กระเบกเด้คิดว่าเลย
อืม
เจ้าของว่า
ครับครับ
บ้านบ้านเจ้าของกันป้าคิดว่าเลขนี่ สองคนนี่มันมันนอนแห่งกันก็ถือว่า อันนั้นสองสองศูนย์แล้วบาบอคนคนที่หนึ่งนี่มันไม่ใช่งานมันมันเป็นคนใต้นะ
อืม อืม อืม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 
เออลูกสาวเจ้าของนี่ละ
อืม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 
ที่ใต้ไม่ไม่นี่ละ
อืมอืมอืม
เออกับพันว่ามันนอนอยู่ทั้งหนา
อืม
อีเพ่งนอนอยู่คนที่สอง
อืม
นี่ก็ว่ามันมันสองสองสี่สองศูนย์เสร็จแล้วว่าคนอยู่ทั้งหนามันตายนะ
อืม โอ้คนทางหน้ามันตายคนทางหลังมันยังอยู่
เออคนแต่ละมันอยู่บันกับเจ้าว่าที่ที่รวมกันเนี่ยเป็นสอง
อืม อืม
เออวันนี้วันวัน
คนใต้เป็นศูนย์
ที่สองแล้วก็ว่าคนใต้เนี่ยเป็นศูนย์
อืม
เออบันก็ได้ว่า สองสองศูนย์
อืม
สองสองศูนย์
สองศูนย์ศูนย์สอง
สองศูนย์ศูนย์สองงวดนี้
เออเอองวดงวดนี้ฮะ
อืมอืมอืม
เออแกว่าขันในซื้อกระยาซื้อหลายได้ซื้อบนจะยี่สิบบาทบนไงเชียงมันก่อน
เสียงเมืองก่อน
เออขันพันนี่จะไปซื้อเด้อ
แต่พันดีละเมียนมันเลยเนาะ
เออจะไปเนี่ยมันได้มันมัน
ครับ
คือว่าคือคือว่าคือเคยให้มานี่ละ
อืมอืม
มันมันให้เลยบ่หลายโต
อืมอืม
มานี่ก็ตั้งแต่อันนั้น แม่วันใจเนาะลูกสาวใจเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
พัน อยู่มากันหลายเดือนเนาะ
อืม
เดือนสองเดือนมากก็
อืม
ก็บ่ผันในบ้านนี่บ่ผันว่าเจ้าของสิเชียงมึง
อืม
เลยนะนอนนอน เวลาที่นอนกราบลงสามเทื่อก็เลยเสียงเสียงมึงมันบ่เข้า
อืม อืม
เออมันบ่ให้
ตัวให้
บ่ให้จักวันจนมันกราบลงปุ๊บปั๊บมันให้
อืม
ศูนย์สอง
อืม
เออแต่ว่าแต่ว่าให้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 นะแต่ว่ามันเป็นสองสองศูนย์เลย
มีตัวใดนะครับมีสามตัววะ
ครับ
เออแต่ว่า
สองศูนย์ ตัวหนัก
เออคนหนาเขาว่าคน คนสองคน
อืม
คนตายมันอยู่ทางหน้า
อืม
นี่จะมาว่าตั้งแต่ว่า สองสองศูนย์
อืม
เออคนคนตายมันอยู่ทางหน้า
ครับ
แต่ว่าสองคนมันหัวแล้วสองคนแล้ว เออเจ้าคนตายทางหน้าจะว่าให้ที่เป็นสองสองศูนย์ศูนย์สอง
อืม อืมอืมอืม
เออ
สองสอง
โอเค
ครับครับครับ
มาได้ที่ บ้า ที่ที่แจ้งอันนั้นขันหาขันแปด
อืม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 
เออเห็นบนบนพอมันขันมันเข้าแล้วก็
เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งก่อน เออ
ทั้งที่ชื่อ
เออเออเออ
เออก็โอ้ย
เออ
ครับโอ้
ไอ้คนเข้าก็จะที่ชื่อ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ศูนย์สองสองศูนย์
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 หรือว่าศูนย์สองสอง
เออ
เพราะว่านอนเฮียงกันเด้อ
เอาสองสองนำบ่
ฮะ
สองสองอันนำบ่เป็นไง
จักแล้ว
คนนอนเฮียงกันอยู่ไหม
เนาะ
เออแล้วแล้วจะที่ชื่อเขา
เนาะ ศูนย์สองสอง
เนี่ย
อืมแต่ของมันบนนั้น
เอา
ศูนย์สองสองผมว่า
ไม่โชคนะก็ก็ที่บอก
ศูนย์สองสองนะ
เนาะ
อืม
เออ
ศูนย์สองสองไปเลย
เออสองสอง
ศูนย์สองสองให้เพิ่นไปตัดเอา
อืม
อืม
เออก็แล้วจะที่ชื่อเขา
ตัดศูนย์สอง
เออจะว่า
สองศูนย์สองสองยังสี่ก็ได้
จะว่าคมคมคม คมคมอย่างมันใจแน่แต่จะว่า ก็ยังให้ไอ้สองสองศูนย์แหละ
ความมั่นใจ
ครับ
อืม
อยากให้สองศูนย์ตัวเดียว
สองศูนย์
เออใหญ่สองศูนย์เพราะว่าคนมันสองคนนอนนำกัน
อืม
ครับ
ครับครับ
เออคนใต้มันอยู่ทางไหนมันเป็นศูนย์
นั่นเลย นั่นเลย
อืม
เออมันจังซี่บอกง่าย
อืม
แสดงว่านอนอยู่สามคนแม่นบ่
ๆฮะ
สองน้องที่สอง
นอนอยู่สองคน
นอนอยู่สองคนหรือสามคน
นอนเฮียงกันสองคน
สองคนคน
สองคน
ตายผู้หนึ่ง
นอนสองคนแต่ว่าคนที่สองอ่ะ
ตายคนหนึ่ง มันก็จะเป็นศูนย์หนึ่งท่านบ่
โอ้คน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 ที่หนึ่งอยู่บ่อใต้
นั่นแหละ
อืม
สองหนึ่งศูนย์บ่
ระวังศูนย์หนึ่งนำเด้อพ่อว่า
อืม
บ้านนี้คนคนคนนอนอยู่อยู่อยู่ทางข้างข้างหลังนี่มันมันบ่ตาย
อืม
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 แต่ว่าคนนอนในทางหน้านี่มันตาย
อืม
แต่ว่ามันนอนนำกันสองคนนี่นี่แต่ว่าเป็นสองสองศูนย์
ครับ
อืม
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 สองศูนย์หนึ่ง
ว่าไงเราหมั่นใจคักสองศูนย์เรา
อืม
เออ
เพราะว่าเราเรามั่นใจสองศูนย์
มันใจว่าสองศูนย์
ศูนย์สอง
สองศูนย์กับศูนย์สองจะถือ
ศูนย์สองศูนย์หนึ่งแล้วเนาะ
แต่แต่เขาตีตีให้น้ำกับสองหนึ่งศูนย์เหรอ
เอาหรอก เออ
สองหนึ่งศูนย์บ่
อืม
ก็ได้
เออสองหนึ่งศูนย์
จักแล้วก็ชื่อชื่อหามึง
เพราะว่าสองสองคนตายผู้หนึ่งเด้
อืม
เออชื่อชื่อชื่อเชียงมึง
หนึ่งเอาสามเอาสามตัวไปใส่กันหนึ่งสองศูนย์ก็ได้
ก็
อ่า
เออ
อืม
เออ
สองหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม
จักแล้วอาจารย์อาจารย์ที่ซื้อ
แต่สิซื้อ
แล้วแต่สิซื้อ
เราจะ
เอออาจารย์ที่
เออ
สีซื้ออ๋อ
ซื้อก็บ่ประหารดอก
บ่หาม
มันแล้วแต่จะร่วงไผมัน
ครับ
อืม
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เออเนี่ย เออ
คุณตาอายุเท่าไหร่
ฮะ
ตอนนี้อายุจักปีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณตา
ฮะ ยังนี่บอก
ครับจักปี
ครับ
เดี๋ยวนี้มัน มันเออได้เก้าสิบเอ็ดมันที่เก้าสิบสองนี่ละ
เก้าเก้า
อ
ผ่านปีใหม่นี่
สิบเอ็ดเขาเก้าสิบ
ื
ละ
สอง
ม
เก้าสิบเอ็ด
อ่า
ก็สิบเอ็ดก็อยู่สองแล้ว
เต็ม ย่างเก้าสิบสอง
อ่า
เออก็
อืม
ครับ
ก็เก้าสิบสองปีใหม่
ก็สองปีใหม่พอดีเลย
อืม
ครับ
เออปีใหม่นี่ละขันเทียงกับเก้าสิบสองอ่ะยังไงมันนั่งเก้าสิบเอ็ดยก
โอ้ ครับ เอา
เก้าสิบเอ็ดอยู่
อ๋อ
อืม
แสดงว่าอายุหลายที่สุดในหมู่บ้านนี่
ครับ
อ่าก็บอก
อวยพรปีใหม่นะคุณตา
นั่ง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 ลงเถอะ
นั่งนั่งลง
สาธุ
นั่งลงนะ
ครับผม
ครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าคนเทวดากันดี
อืม
ลูกหลานมาจากบ้านไหนไหน
ครับมาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์
มาจากไป
ครับ
บุรีรัมย์
ลำ
ครับ
ครับ
บ้านบ้านเดียวบ่
ครับผมวันเดียว
ผม
เออมาจากไปลำมาเดียวกับไอ้สีขอมุนจ้าเฮานี่ละเด้อสาธุเด้อเทวเทวดากันดี
ครับ ครับผม
แม่นางทอนี่ก็ดีเด้อคุณจะใจไปนำความดีไปนอน
ครับ
ผู้รักสมรักษาที่ศาลแห่งชาติบาทซองกันดีเด้อ
อืม
ลูกหลานมาจากบุรีรัมย์นี่คือมาอันนั้นขอกูไว้รวยเบอร์เด้อ
ครับสาธุ
กับอันนั้น
หมอมุด
หลานหมอถึงมด
อืม
อ่า
อืมผ้าม่านี่ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
ครับ
ขอให้มีโชคลาภพาแพ้ของโมศัตรูเด้อ เลขแกจะออกแกจะแท้กันมันมาออกเสียเลขอันนั้นจะให้ในการให้พันไหม นี่เด้อเดี๋ยวแต่แค่คอยฝันเห็นทุกขึ้นคำไหนแต่ที่บอกแต่แค่อย่ามาไก่เปียปะไทยเด้อ แต่จะออกขอให้ร้อยมาจากไก่เห็นชัดๆเด้อเห็นมันนั่นนั่นเท่งผ้าก็ได้ให้เป็น เห็นมาไอ้ เห็นเป็นเลขต้นแรกจนคืนหมดเด้อ ว่าขันมันเป็นไห้อันนั้นเลขทั้งดาวนี่พูดแน่นอนแฮะ
อืม
เออจำจำให้มาถือปั๊บโลด
อืม ครับ
เอา
อืม
สาธุสาธุสาธุครับผม
อ่าสาธุเด้อ มาเนี่ย ขอให้ตัว
สาธุสาธุสาธ
ได้ได้แต่ว่า เอาหมวกลงจากหัวปีเป็นขนาดจะจะเกิดอุบัติเหตุไล่มาใกล้ยองจามได้ขอให้คำขอให้คุณขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อขอให้ลาภขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลน่องมาเด้ออยากได้ทองไก่ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกง
ุ
ให้ไหลมาลังเข่าหันเรื่องบ้านให้ล้นเหลือนั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแรงเข้าบ้านมาเด้อนั่งอยู่บ้านให้มีเงินล้านแรงเข้ามือขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่ชม เย็นเย็นเด้อขอให้ลูกหลานให้สามารถค้าขึ้นความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าให้มีขอให้มีอายุวันนะสุขขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุขอให้มีอายุยั่งยืนโอม อ้าวเนี่ยล่ะ
สาธุสาธุสาธ
สาธุ รวยรวยเฮงๆเอาทุกคนุพิมพ์สาธุนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม